คุณสมพรผมดูดูเหมือน
อ่ะ ที่ที่พี่พูดเมื่อกี้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขั้นจะผิดว่าไปกล่าวหาคุณนิพนธ์อีก
เรื่อง
นี่เป็นถามเฉยๆพูดในแง่หลักการเฉยๆนะ
<laughs> อืม อ่าอ่า
ว่าว่า มัน
ว่าช่องทางมันจะ
มันช่องทางมันได้ไม่ได้อะไรยังไงสองร้อยสิบล้านนี่มัน
อืมอืมอืม คือคนถ้าคิดจะโกงมันทำได้
ทำได้หมดเลยนะ
ทำได้ถ้าคิดจะโกง
คืออาจจะไม่เอาทั่วประเทศก็ได้เอาสัก
อืม
สิบ สิบองค์กรที่มันสนิทสนิทอะ
อืมอืม
อะไรเงี้ย
อะไร ตังทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่าล้าน
สองร้อยยี่สิบห้าล้าน
อ่าสองร้อยยี่สิบห้าล้านแล้วถ้าบอกว่าโอนไปให้อบจละ
สิบล้าน
สิบล้านน่ะ
อาตีว่าสิบล้าน ห้าล้านอ่ะห้าล้าน
ถ้าห้าล้านห้าเจ็ดสามห้ามัน สามร้อยกว่าล้านแล้วเออ
เกิน เกินก็ตีว่าห้าละห้าบ้างสามบ้างอะไรเงี้ย
อืมก็เนี่ยประมาณเนี้ยสามล้านได้
คืนมาแห่งละแห่งละ ห้าแสน
มันน้อยไปไม่ต้องไปเอาหรอก
คืนมานะแต่งละห้าแสน
น้อย น้อยน้อยน้อย
น้อย
เออเขาต้องได้เป็นล้าน
ก็หลายที่ไงหลายที่รวมกันก็หลายล้านนะ
แต่ผมดูเนี่ยตอนนี้นะนายกเหมือนกับดูเมาเมาอย่างไรไม่รู้
กินอะไรมานะกินกินยา
เมาหมัดอะ <laughs> เมาหมัด เมาหมัด
<laughs> ปากเร็วไง
ปากเร็วมากวันก่อนก็ไล่ไปบัตร
ไปเลยอยากไปก็ไป
เช้าขึ้นมาขอโทษ
ไม่ก็เย็นเย็นไม่เช้า
อ่านั่นแหละ
ไปประชุมประชุมครม.เสร็จอะไรเสร็จคงไปนั่งคิดได้พูดเร็วไปหน่อย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือฟังนักข่าวพูดก็ปื๊ดน่ะ
เออและแกพูดเร็วอ่ะ
ปั๊บเลยอ่ะตอบปุ๊บโต้ปุ๊บเลยเนี่ย
พูดอืม นั่นแหละ
ตอนเย็นก็ออกมาขอโทษ
อืมเสียอย่างนี้เสียหาย
ไปใช่ปะเสียหรือ
ไม่นายกเสีย
เสียไงอ่ะ
เอาคุณไปบอกอยากไปก็ไปเลยเช้าขึ้นขึ้นมาพูด เย็นขอโทษ
เย็นขอโทษ
อย่างนี้เสียหาย
นายกเสียหาย
เสียหายที่คุณไม่มีจุดยืนนะ
ก็ตอนตอนกลางวันประชาธิปัตย์ก็เสียหายอยู่พักหนึ่งนะ
อืมอืม นะ
ว่าเขาไล่แล้วคุณยังอยู่ยังไง
<laughs> อ่ะ
พอตอนเย็นปั๊บเนี่ยประชาธิปัตย์ก็เลย
อันนั้นมันชั้นเชิงทางการเมือง
ยืดขึ้นมาได้
ชั้นเชิงทางการเมือง วันนี้จะมีกลุ่มสสอีกกลุ่มมาเคลื่อนไหว
ขอกลุ่มไหนอีกล่ะ
กลุ่มที่หนุนรัฐบาลเนี่ย
อ๋อธรรมดา
บอกว่าคนที่อยากออกก็มีคนอยากอยู่ก็ยังมี
ก็คือมติพรรคก็จบแล้วก็คือจริงๆเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีในทางสาธารณะก็คุยกันภายใน
อืม คุยกันในไลน์อ่ะ
ก็คุยกันในไลน์แต่คนมีมือดีเอาไลน์ออกมา
ในไลน์กลุ่ม <laughs> ก็คนในกลุ่มนั่นแหละเอามาคนอื่นจะรู้ได้ไง
ก็นั่นแหละมือดี เอาไลน์ออกมาเอาข้อมูลในไลน์ออกมามีชื่อมีอะไรเรียบร้อยนะ
<laughs> อืม อืมมีชื่อหมดเพราะว่า
แสดงว่าแคปแคปมา
มี แคปแคปหน้าจอมา
แคปหน้าจอมาไม่ได้ส่งต่อ
อืม อืม
แคปหน้าจอมีชื่อด้วยแต่ส่งต่อไม่รู้ใครพูดนะใช่ไหมไม่รู้ใครพูด
อืม ไม่ไม่รู้
แต่แคปหน้าจอมาจบเลย
อ่าแคปหน้าจอมานี่เห็นเลย
เดี๋ยวนักนักข่าวพิมพ์ใหม่มาพิมพ์ใหม่นิดนึง
ว่าใคร อืม เนี่ยไอ้พิมพ์นี่มาเขียนข่าวเฉย
อ่าเขียนเป็นข่าว
ๆคือนายกตอนนี้ผมดูเหมือนเมาไง เมาหมัดอ่ะ
แล้วคน
มันมันมันหลายเรื่องประเดประดังกันเข้ามาทั้งเรื่องการปรับคอรอมอทั้งเรื่องปฏิบัติจะถอนตัวทั้งเรื่องของ ไวรัส เดี๋ยวมาเรื่องหน้ากาก
คือ
เดี๋ยวมาเรื่องของธรรมนัสวุ่นวายอีก
อย่างนี้เป็นผู้นำไม่ได้นะ
ฮะ
เป็นผู้นำไม่ได้
คราวแรกว่าก็จะแจก ครัวเรือนคนละ สองพัน ใช่ไหม
ก็คนค้านอ่ะ
แล้วมาเลิก
ก็คืนคืนมิเตอร์แทนในคนเช่าบ้าน
คือมันดูดีดูเหมือนว่าเออคุณรับฟังความคิดเห็นของประชาชน แล้วทบทวน แต่แสดงว่าทีมงานและคณะเนี่ยคิดไม่รอบคอบ
แต่คน ก็หลายครั้งสมัยคอสช.ก็เป็นอย่างนี้บ่อยไม่เห็นล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมันเสียหายไง ความน่าเชื่อถือ ตกลงนายกพูดน่าเชื่อถือไหม
ครั้งแรกอะ
อะไรครั้งแรก
พูดครั้งแรกครั้งสองต้องถาม
ทั้งหมดเนี่ยที่พูดเนี่ย <laughs> น่าเชื่อถือแค่ไหน
คือคือครั้งแรกข่าวไปครึ่งวันแล้วข่าวมันไปทั่วแล้วอะ
อืม อืม นั่นน่ะสิไปแล้ว
ไอ้บรรดาเพจบรรดาโน่นนี่เอาไปทำเป็นแคปชั่นหมดแล้ว
อืม ไอ้พวกเอ่อ
นายกไล่คุณยังอยู่เหรอนายกไล่คุณยังอยู่เหรอนี่ไปแล้ว
อืมอืมนั่นแหละ
อ่าฝั่งโน้นก็ผสมลง
อืม
แต่ว่า ก็เสียหายนายกก็เป็นอย่างนี้ตลอดคนก็รู้อยู่แล้วก็เลยความ
อืม
น่าเชื่อถือแค่ไหนผมไม่รู้แต่คนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้
อืม เออ แต่ผมไม่เชื่อถือถ้าเป็นอย่างนี้
ก็แล้วแต่นั่นก็แล้วแต่
คือไม่รู้คือเป็นผู้นำต้องส่งสัญญาณให้ตรงให้ถูก
คือที่ผมบอกว่าถ้าหลายเรื่องหลายราวแล้วมันเป็นประเดประดังแล้วเมาหมัดเงี้ยมันเป็นผู้นำไม่ได้
อืม อืม
ผู้นำก็รู้โฟกัส ว่าเอาเรื่องนี้เสร็จก่อนลุยเรื่องนี้อย่างเดียวเอาเรื่องสำคัญสุดทำก่อน
อืม อ่าทำก่อน
แล้วก็ค่อยไล่ไล่มา
อืม
คนไม่ได้นายกทำคนเดียวคนอื่นเยอะแยะไปก็สั่งดิทำนั้นทำนี้ไม่ได้มานั่งทุกกุมหัวนายกทำทุกเรื่อง
อืม อันนี้ศูนย์อ่าศูนย์โควิดเนี่ยก็เป็นเองอีก
อ่ะแล้วรองนายกไปไหนอ่ะ
เรานายกไหนอีก
รองนายกอนุทินเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่เห็น
ก็เห็นหายไปหลายวันแล้วนะ
หรือว่าแก
ตั้งแต่ลบลบลบเพจลบเฟซลบอะไรไปเนี่ย
แล้วแกกักตัวหรือเปล่า
ไปไหนมาล่ะ
ไม่รู้อ่ะไปไหนมาไม่รู้ก็อาจจะติดในประเทศก็ได้
ไป ไม่ติดไปไปตรวจกับนายกกติกกติดพร้อมกันดิ
<laughs> อืม อืมไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่ไม่เห็นอ่ะง่ายๆ
ไม่ค่อยเห็นนะตั้งแต่ปิดเฟซนี่เนี่ยหายเงียบไปเลย
อืม อืม
ประกาศเรื่องเก้าประเทศใช่ไหม
เก้าประเทศแล้ว
แล้วตอนหลังมาประกาศสี่ประเทศ
อืมไอ้ประกาศในประกาศนะยังไม่เป็นทางการประกาศใน เฟซบุ๊ก
มันเป็นมัน แล้วตกลงมันเปลี่ยนได้รายวันเลยใช่ไหมของไทยเนี่ย
อืม ก็เนี่ยคือ การจัดการของรัฐในเรื่องนี้นะเละเทะ
คือเมื่อวานเขาก็ประชุมด่วนกันแล้วก็ประกาศออกมา สี่ประเทศใช่ไหมที่ยกยกเว้นวีซ่า on arrival ก็คือฟรีวีซ่า
อืม อืม
นะต้องทำวีซ่าปกติ
อืม
ก็เสียเวลานิดนึงแต่คนคนอยากมาก็เขาก็ต้องทำวีซ่าที่ผ่านมาที่ทำมากันง่ายเพราะว่ายกเว้นวีซ่า
อืม
on arrival
อืม อืม
ใช่ไหมบางบางประเทศก็ฟรีวีซ่าไปเลย
อืม
อ่ะนี่ก็ยกเว้นไป
อ่า
ก็เป็นมาตรการที่อย่างน้อยก็สกัดระดับหนึ่ง
อืมอืม
ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะ
<laughs> ไม่รู้ได้ผลเปล่าอ่า
แต่ปัญหาใหญ่เรื่องแมสเนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่สำคัญ
อืม จริงๆนะมัน ความจำเป็นนี่น้อยกว่าล้างมือนะ
งานร้อยกว่าตอนนี้ต้องมาต้องทหารก็เลยต้องมาขนแมสไปส่ง
น้อยกว่าล้างมือ <laughs> อืม
<laughs> ฝ่ายโน้นก็บอกว่านี่ทหารขโมยแมสขโมยหน้ากาก
อืม
<laughs> เขาเอาไปส่งโรงพยาบาล
อืม แต่
ก็เลยโอ้โห
แต่เรื่องนี้มันจะลามไปสู่การเมืองไงเพราะว่าทีมการเมืองเริ่มออกมาพูดเยอะ
ทุกเรื่องมันลามการเมืองหมด
อืม เริ่มออกมาพูดเยอะขึ้นจริงๆนายกก็ต้องพูดให้น้อยลง
เอาเนาะ
เพราะว่าพูดไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลเลย
คือเขาใช้โมเดลทักษิณสมัยก่อนไงพูดทุกวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยตอนหลังก็ตามกันหมดอะนายกทุกคนตามกันหมด
ถ้าใช้โมเดลพลเอกเปรมไม่ได้อะ พูดน้อยดอกพิกุลร่วงอะ
ก็ยุคใหม่ก็ไปเขาคิดว่าการตลาดสำคัญก็คือการการต้องพูดเยอะๆให้คนฟังเหมือนว่าสะกดจิตคนอ่ะให้คนฟังบ่อยๆคนฟังบ่อย
อืม <laughs> เลยอืม ก็เขาใช้หลักการตลาดใช้หลักการโฆษณา
ๆอ่า
ยิงซ้ำๆไป
ยิงซ้ำๆ
อืมแต่ถ้าซ้ำแล้วดีมันไม่เป็นไรอ่ะแต่ซ้ำแล้วไม่ดี <laughs> ซ้ำแล้วไม่ดีแล้วแรมโบ้เป็นไง
แรมโบ้คือใคร
เอาไม่ใช่ประหลัดแรมโบ้นะไอ้แรมโบ้อีสานอ่ะ
นึกว่าแรมโบ้อเมริกานั่นน่ะ
อืมไม่ใช่แรมโบ้อีสานเราเนี่ย
อ๋อแรมโบ้อีสานเขาก็เป็นหัวหมูทะลวงควัน
อืม
แต่ว่าตอนนี้ดูท่าทีก็เล่นฝ่ายค้านอย่างเดียวนะกับฝ่ายรัฐบาลที่
อืม ก็ใช่เดี๋ยวเขาอยู่รัฐบาลไง
โอ้
เขาเขาว่าเขาว่า
บางจังหวะถ้าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลที่ออกมาแบบเก้ๆกังๆเนี่ยเขาก็อัดยับเหมือนกันนะแต่คราวนี้ดูจะประนีประนอมอยู่
อืมอืม แล้ว <laughs> อืม
แต่ก็แสดงท่าทีได้ระดับหนึ่งนะ
อืมอืม
ว่ารัฐบาลคิดเห็นอย่างไร
อืม
ไม่เหมือนคุณไม่เหมือนคุณศิระ
อ่าคุณธีระก็อีกแนวหนึ่ง
อิสระนี่ก็ดูจะไม่หยุดนะเรื่องเรื่องคุณธรรมนัสเนี่ยนางจะเล่นต่อนะ
อืม <laughs> อืม ใช่ เขาก็ต้องการโค่นธรรมนัสไง จะหาคนของกลุ่มสามมิตรเสียบแทน
อ๋อ
เออตอนนี้เขา จะส่งวราเทพมานั่งแทนเนี่ย
ประเทศรัตนากร
อ่า ไปฟัง
ก็อยู่อยู่ทีมอยู่ทีมมนัสมาอยู่ทีมธรรมนัสมานะ
ก็อยู่ทีมสามมิตรไง
อ่ะ
อืม
ไปฟังกันหน่อย
อ่ะไปฟังคุณแดมโบ้หน่อยนะฮะเชิญครับ
วันนี้เนี่ยนะครับวิกฤต ไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตที่เราจะต้องให้พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับ ทุกหมู่ทุกเหล่านะครับรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ เราอย่าให้นักการเมืองฝ่ายค้าน หรือบุคคลที่คิดที่จ้องจะล้มรัฐบาล เอาไวรัสโควิด สิบเก้า มาเป็นเครื่องมือในการที่จะ เล่นการเมืองและทำลายรัฐบาลทำลายนายกรัฐมนตรีกล่าวหาใส่ร้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่านะครับเป็นความคิดที่ไม่ได้สร้างสรรค์วันนี้ไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าเมื่อเรามีวิกฤตของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วเราจะต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันสามัคคีนะครับในการที่จะแก้วิกฤตไวรัสนี้ให้ผ่านพ้นไปจากประเทศไทยให้ได้ ตรงนี้ต่างหากเล่าที่ฝ่ายค้านนะครับควรจะมีจิตสำนึกควรที่จะเลิกเล่นเอาไวรัสเอาโรคร้ายเนี่ยนะครับเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับแทนที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า แต่กลับเอามาเป็นวิชามารมาเล่นการเมืองอย่างนี้ถือว่าเป็นการเล่นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์นะครับดังนั้นพี่น้องประชาชนก็นะครับจงใช้ดุลพินิจพิจารณาว่ามันควรหรือไม่อย่างไรการเป็นนักการเมืองที่ดีนั้นควรจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ขณะนี้ครับ
อ้าวกลับมาคุณดวงพรเป็นไงแรมโบ้
แรมโบ้ก็ดูอ่อนลง
ชุพรอัฏฐาวงศ์
เพราะว่า
ไม่ขึงขังเหมือนตอนเป็นแกนนำนปชนะ
โอ้ยุบเขายุบไปแล้วอย่างนปชอีสานตอนนี้ก็วุ่นวาย
เขาประกาศยุบเขาประกาศคนเดียวคนอื่นยุบกับเขาไหมล่ะ
ก็ไม่รู้แหละก็เห็นมวลชนเขาก็มาอยู่กับเขาระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม ก็ระดับหนึ่งแต่ว่าเขาประกาศยุบคนเดียวคนอื่นยุบด้วยไหม
สลายนะสลายความแข็งแกร่ง
อืม นั่นแหละสลายนปชอีสาน
แล้วสลายได้ไหม
มันสลายไม่ได้แล้วถ้า วันหนึ่งประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์บอกว่ายังอยู่เคลื่อนไหวอยู่
แล้วประธานนี่มีสมาชิก มีคนยอมรับอยู่กี่คนเป็นประธาน
มี มีมวลชนของเขาเยอะ
หมอเหวงคุณธิดาคุณอะไรเนี่ยยังยอมรับว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
อืม ก็เขาเป็นประธานทำไงเขาก็เลือกเขามา <laughs> ก็เลือกเขามา
<laughs> กรรมการยังอยู่ครบไหม
อืม กรรมการมีอ่ะ
ก็ไม่รู้กรรมการสิบกว่าคนอ่ะคุณเต้นณัฐวุฒิคนอะไรเนี่ยก็ดูเหมือนประธานมีอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> อืม อ่าประธานมีอยู่แต่กรรมการคนอื่นยังอยู่ร่วมอยู่หรือเปล่า
ก็จะ
หารือกันอยู่ไหมไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะก็ประธานไปตั้งพรรคอะไรนะไปช่วยก็ตั้งพรรค
<laughs> อ่า
ไอ้ชาติพลังไอ้ชาติรักชาติอะไรนะ
ไทยอะไร ไม่ใช่
เพื่อชาติ
จากเพื่อชาติก็มาตั้งพรรคใหม่พรรคแล้ว
เอาเพื่อชาติเนี่ยไอ้พรรคใหม่นี่มันยังไม่คุ้นหูคนแต่ว่าประธานไปตั้งพรรคเพื่อชาติไปช่วยเขาตั้งไม่ใช่เขาตั้งไม่ใช่ไปตั้ง
อืม อืม อ่าเพื่อ เพื่อช่วยช่วยได้ไหม
ช่วยได้เขาไม่ได้มีอะไร
เขาห้ามยุ่งทางการเมืองนะ
ห้ามยุ่งเขาแค่ห้ามลงสมัครเฉยๆเขา เขาไม่ได้มีคดีห้ามยุ่งการเมืองเขา
อืม
โดนจำคุกและศาลห้าม ห้ามติดคุกเนี่ยห้าม
อืม
เล่นห้ามลงการเมือง
อืม
แต่ว่าไม่ได้ห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง
อืม
คนละประเด็นกับไอ้คำสั่งของไอ้ที่คุณธนาธนาธนาธรเขากำลังโดนเนี่ยห้ามยุ่งเกี่ยวการเมืองหรือคุณทักษิณเคยโดนอะไรเงี้ยไอ้นั้นห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง
อ่าอนาคตใหม่ อืม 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 อ่า
ยังเป็นคดีการเมืองไอ้นี่คดีปกติคดี
อืมอืม
หมิ่นประมาท โดนจำคุกมา
<laughs> อืม
แล้วก็ ห้ามลงสมัคร
อืม อ่ะคุณสมบัติเวลาหมดแล้ววันนี้ ก็ค่อยว่ากันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ